นี่ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ ไม่งั้นพวกมึงตาย หนูมาบทโหดแล้วคราวนี้ แล้วก็อีกคลิปนึงจะตามมาทีหลังนะ หนังสือ ในห้องใต้ดิน ถึงจะต้องเสียสละชีวิตของคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นไร ข้าจะส่งพวกมันทุกคนที่อยู่ข้างกายของท่านผู้นั้นของข้าไปยังโลกอื่นให้หมดเลย นะ ย่านแห่งหนึ่งโลกมูลิม เวียนหัวจัง แต่ว่าคาถาของข้าก็เป็นผลสมกับที่ข้าลำบากตากตำมา ดูจากที่ข้าได้พบกับท่านผู้นั้นทันที ท่านผู้นั้น แม่นาง เป็นอะไรหรือเปล่า ตายแล้ว ชองอา อยู่นี่นี่เอง พวกเราตามหานางไปทั่วเลยขอรับ ช่วงนี้เด็กนี่ชอบหายตัว ไปไหนก็ไม่รู้ ขอบคุณท่านมาก ข้ายินดี โชคดีขอรับ นายท่าน เจ้ารู้ไหมว่านางเป็นใคร ไม่รู้หรอก แต่การช่วยเหลือคนที่กำลังจะเป็นลมคือวิถีของมนุษย์นี่ ตลกแล้ว นางคือคนที่ชอบมาขุดผักที่ภูเขาฝั่งนี้ทุกวันไง เจอหน้าทุกวันเป็นเดือนขนาดนี้ยังจำไม่ได้ วิถีมนุษย์บ้าบออะไร เอ๋ เจ้าหึงเหรอ รอข้าด้วยสิ ช่วงนี้หญิงสาวบริสุทธิ์ในหมู่บ้านทยอยหายตัวไปเรื่อยๆเลย เจ้าจะไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้นะ อ้อเหรอ นอกจากเจียกับเจ้าก็ไม่มีใครรู้ว่าข้าเป็นผู้หญิงสักหน่อย เจียหายไปไหนกันนะ จะเกี่ยวข้องกับหญิงสาวบริสุทธิ์ในหมู่บ้านที่หายตัวไปหรือเปล่า หรือว่าไอ้หมอนั่นคนที่มีกลิ่นอายแปลกๆคนนั้น ไม่หรอก เจียปลอดภัยดี ไม่ต้องห่วง แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง ข้ารู้แล้วกัน ข้าสัมผัสได้ถึงพลังของเจียจากทางฝั่งโน้นน่ะ ซึ่งข้าก็กำลังตามหาอยู่เหมือนกันว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ รู้สึกดีจังเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ คุณปลูกสมุนไพรนี่เองเลยเหรอคะ ค่ะ ได้ยินว่าสมุนไพรชนิดนี้ช่วยเสริมพลังเวทมนต์ได้น่ะค่ะ แล้วก็ดีต่อสมรรถภาพทางกายมากด้วย และยังดีต่อการฟื้นฟูด้วยค่ะ คราวก่อนฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ ค่ะ ฉันจะใช้ท่าสำนึกผิดตามที่ท่านอาจารย์ได้สอนมา ไม่ต้องคุกเข่าหรอกค่ะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆ ตอนนั้นฉันเองก็พูดยั่วโมโหคุณไปเยอะเหมือนกัน ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ ค่ะ ต่อไปจะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้ในหัวโมเลของฉัน มีแต่ความคิดที่จะเอาชนะฉันให้ได้เท่านั้นค่ะ แต่มันยังเร็วไป100 ปี จะเอาชนะใครนะ ท่านอาจารย์เซเลเนียค่ะ จะทำอะไรไม่ใช่สิ ยิ่งกว่านั้นแล้วใครละตะคะ ของฉันกับท่านอาจารย์ในเวลาไม่กี่วันมานี้ทำให้ฉันคิดได้ค่ะ แข็งแกร่ง ระทึกใจ ว่าที่จริงแล้วฉันไม่ได้หลงรักท่านพี่ไคลัสแต่ฉันหลงรักความแข็งแกร่งของท่านพี่ต่างหาก ถึงแม้ท่านพ่อกับท่านแม่จะมอบความรักให้ฉันจนเต็มเปี่ยม แต่ก็ไม่ยอมสอนอะไรนอกเหนือจากวิธีการเป็นคุณหนูชนชั้นสูงให้ฉันเลยค่ะ จะว่าไป ฝากดูแลท่านพี่ไคลัสผู้ที่ฉันเคยปรารถนามานานด้วยนะคะ ไม่หรอกค่ะ ฉันกับเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนั้น ยังไม่ได้แต่งงานกันด้วย ที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของพวกเราตอนนี้